กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับผมนะอากงอาม่าทุกท่านครับนมัสการหลวงพ่อหลวงพี่ทุกท่านครับรวมทั้งแม่ชีและครูบาอาจารย์นะครับผมนะที่อยู่โรงร่ำโรงเรียนครับเป็นยังไงบ้างครับช่วงนี้ครับผมนะหน้าร้อนแล้วเราจะปลูกดอกอะไรดีครับมาปลูกนี่กันเลยครับคุณนายตื่นสายไม้สวยๆแบบนี้ครับหน้าร้อนแบบนี้เขาชอบครับผมนะแล้วดอกนี่สะพรั่งไปเลยทีเดียวใครที่สนใจดอกไม้มาวันนี้นายหัวแนะนำคุณนายตื่นสายครับไม้สวยไม้งามออกดอกได้ง่ายมากครับใครที่สนใจฮะนี่ให้ดูก่อนเลยครับมีทั้งหมด20กว่าสีเลยทีเดียวคุณนายตื่นสายนี่เขาเรียกว่าทิวลิปเมืองไทยครับผมนะเพราะว่าเขามีสีเยอะมากฮะแล้วเป็นสี two-tone แบบนี้สวยไหมครับผมนะสวยไหมครับผมหลากสีกันเลยทีเดียวครับวันนี้เอามาให้ดูเอามาให้ชมครับแม่เช็ดน้ำลายหน่อยนายหัวครับนะแค่ดูแค่นี้นะใจก็ชุ่มชื้นแล้วครับนะน้ำลายหกเลยทีเดียวความสวยความงามดูเอาครับพี่น้องครับแล้วดอกพรึบขนาดนี้ครับไม่มีไม้ไหนครับที่ดอกพรึบได้เท่ากับคุณนายตื่นสายนะหรือแพรเซี่ยงไฮ้นะครับแต่เนี่ยชมคุณนายตื่นสายไปก่อนนะฮะเพราะคุณนายตื่นสายนี่ตอนนี้ฮะใช้เวลาประมาณ35วันครับดอกสะพรั่งแบบนี้แล้วครับ แล้วน้ำครับเขาต้องการน้ำแบบไหนนายหัวเนี่ยฮะถ้าดอกแบบนี้เขาต้องการน้ำน้อยครับปลูกแรกๆนะใส่น้ำละเลงน้ำเต็มที่ไม่มีปัญหาครับแต่ถ้าหากว่าเขาออกดอกแล้วครับผมนะก็ให้น้ำน้อยๆหน่อยครับเหมาะมากเห็นไหมครับสำหรับหน้าแล้งแบบนี้ครับไม่ต้องมากังวลเรื่องน้ำจะพอรดไม่พอรดนะเพราะว่าอะไรฮะเขาต้องการน้ำน้อยครับถ้าหากเป็นสะพังเต็มพื้นที่แบบนี้แล้วคุณให้น้ำนะแบบพรมๆได้เลยนะแล้วดอกเขาจะสวยแบบนี้ดูวิวสิครับดูวิวสิครับนะใครที่มีรีสอร์ทครับผมนี่ฮะไปปลูกแบบนี้ครับหน้ารีสอร์ทตัวเองโอ้โหลูกค้าตึมเลยทีเดียวครับหรือในวัดหน้าโรงเรียนก็ได้ทำเป็นทางเข้ายาวๆไปเลยครับนะแค่นี้คุณก็ได้ความสวยความงามกับดอกไม้ชนิดนี้แล้วครับแล้วก็ไม่ต้องดูแลอะไรมากครับนะวิธีการดูแลล่ะนายหัวฉันเพิ่งมาชมฉันเพิ่งมาดูใหม่มาเดี๋ยวนายหัวจะบอกครับว่าเราจะดูแลเขาอย่างไรดีครับก่อนอื่นครับกิ่งพันธุ์นะฮะของเรานี่กิ่งพันธุ์กิโลละ100 บาท100 บาทเท่านั้นครับผมนะใครจะขาย300หรือเท่าไหร่เรื่องของเขาครับแต่เราเอากิ่งพันธุ์ที่ดีที่สุดครับส่งมอบให้กับคุณครับเพื่อให้คุณไปปลูกแล้วไม้รอดไม้โตไม้งามครับนี่ฮะเห็นไหมครับผมนะเพราะนายหัวนั้นมีเคล็ดลับในการดูแลให้กิ่งพันธุ์นั้นสวยให้ดอกนั้นใหญ่ครับนายหัวฉันอยากฟังแล้วว่าจะทำอย่างไรให้กิ่งพันธุ์สวนให้กิ่งพันธุ์ดอกใหญ่มาครับนี่ฮะดูครับดูก่อนครับดูดอกสิครับดอกตึมๆอย่างนี้ฉันอยากได้ฉันอยากได้เอาใจเย็นๆใจเย็น <laughs> นี่ครับผมนะทำให้ดอกตึมแบบนี้ครับก่อนอื่นครับเอากิ่งพันธุ์ครับไปปักลงดินครับปักลงดินแล้วก่อนที่เราจะปักลงดินครับเอาแปรงให้ชุ่มเลยครับให้ชุ่มน้ำเลยนะเอาน้ำละเลงน้ำให้เต็มที่ไปเลยครับในแปลงที่เราจะปลูกครับเอาทำไมล่ะนายหัวถ้าเราไปถึงปักลงดินครับแล้วรอรดน้ำทีหลังเนี่ยน้ำเนี่ยมันจะไม่ซึมลงดินฮะพอมันไม่ซึมลงดินเนี่ยทำให้อะไรนะเขาเรียกว่าพอมแดดนั้น <laughs> ภาษาใต้ก็จะมาแล้วพี่น้องเอ๋ย <laughs> เพราะถ้าเรารดน้ำไม่ถึงนะครับตอนปลูกแรกๆนั้นมันจะพอมแดดครับถ้ามันพอมแดดนะฮะทำให้มันชะงักได้ครับกว่าที่มันจะโตฮะมิฉะนั้นแล้วละเลงน้ำไปก่อนเลยครับในแปลงปลูกครับผมพอละเลงน้ำเสร็จแล้วนะก็ปักปลูกได้ทันทีครับนะแล้วคราวนี้ครับรับรองครับความเย็นจากในดินนั้นจะขึ้นมาครับทำให้ลำต้นไม่พอมแดดครับให้แดดออกไปเลยฮะไม่มีปัญหาครับผมนี่คือวิธีการปลูกตั้งแต่เริ่มต้นเห็นไหมครับนายหัวบอกทุกอย่างครับกิโลละ100โทรที่เบอร์นี้ได้เลยฮะ0636974664ครับผม0636974664เอานายหัวอย่ามัวแต่ขายของเลยฉันจะฟังต่อฮะ <laughs> เตรียมอะไรนะเตรียมแปลงแล้วฮะพอเตรียมแปลงแล้วแล้วก็ปลูกแล้วครับแล้วคราวนี้ครับใส่ปุ๋ยตอนไหนแล้วนะหัวอ๋อลืมบอกไปตอนใส่ตอนที่เตรียมแปลงนะพี่น้องนะเอานี่ไปด้วยนะคลุกเขาขี้วัวขี้ควายที่เรามีครับคลุกเขาไปในดินได้เลยฮะแล้วคราวนี้ ให้เขานะครับผมนะใส่ปุ๋ยตอนไหนครับก็ตอนประมาณสักผ่านไป7วันนี่รากจะออกแล้วพี่น้องนี่เห็นไหมต้นนี้ครับต้นนี้ก็คือ อะไรนะแพรจัมโบ้ฮะนึกก่อนนะมีทั้งหมด7สีครับนะแพรจัมโบ้นี่สูงหน่อยครับคนอื่นขาย300เราขาย150 บาทครับแต่ตอนนี้ของคนอื่นอย่าไปหานะฮะมีแต่ของนายหัวนี่แหละครับผมนะแล้วก็แพรเซี่ยงไฮ้ตอนนี้กำลังปลูกกำลังเพาะอยู่พี่น้องครับนะเพราะว่ามันยังไม่ถึงเวลาที่ออกดอกครับออกดอกเดี๋ยวนายหัวจะถ่ายให้ดูครับสำหรับแพรเซี่ยงไฮ้ครับผม นะฮะใส่ปุ๋ยครับหลัง7วันครับหว่านปุ๋ยสูตรเสมอครับนะแบบบางๆฮะไม่ต้องเน้นมากครับผมนะสูตรเสมอให้เขากินเลยนะครับพอนี้ก็ฉีดน้ำไปอีกครับพอผ่านไป15วันครับคราวนี้ก็ใส่ปุ๋ยสูตรเสมออีกรอบหนึ่งครับผม15วันฮะใส่ปุ๋ยสูตรเสมออีกรอบหนึ่งแหมแพรจัมโบ้นี่มันใหญ่จริงๆฮะคิดดูสิครับนะปลูกแนวเฉียงแบบนี้ได้เลยครับพื้นที่ของคุณเป็นอย่างไรปลูกตามพื้นที่เลยครับผมนะผมโชว์ให้ดูแล้วว่าปลูกแบบนี้ก็ปลูกได้แล้วมองมาพี่น้องเอ้ยสวยมากเลยนะครับผมนะนี่ฮะสำหรับแพรจัมโบ้ดอกใหญ่ๆนะใหญ่กว่าอะไรนะเหรียญ10นี้ไม่ต้องพูดถึงหรอกครับมันใหญ่กว่าอยู่แล้วฮะใหญ่กว่าเหรียญ10หลายเท่าแล้วกันฮะเท่ากับยาดมฮะนะยาดมตาอะไรนะหงทองเหรอนะฮะประมาณนั้นเลยทีเดียวแล้วก็หนึ่งกิ่งครับเขาจะอยู่ได้ยาวฮะแล้วเขาจะแตกแขนงมาเรื่อยๆครับผมนะ สวยงามแบบนี้ครับ เอ้าใส่ปุ๋ยแล้วเมื่อกี้15 วันใส่ปุ๋ยสูตรเสมอครับ พอครบ 30 วันครับก็ใส่ปุ๋ยอีกรอบหนึ่งนะครับผมนะ พอครบ 35 วันดอกเริ่มมาแล้วฮะ35 วันดอกเริ่มมานะ เราไปหาปุ๋ยบำรุงดอกครับคราวนี้ฮะมาใส่ได้เลยฮะละเลงฉีดนะใช้ใส่ฟอกฉีดได้เลยไปนี่อันนี้เขาเรียกว่า คุณนายแหวนเพชรครับผมนะคุณนายแหวนเพชรนี่ก็มีหลากหลายสีเหมือนกันครับผมนะ เป็นเหมือนหัวแหวนเลยครับ แล้วมันจะบานทั้งวันเลยครับ คุณนายแหวนเพชรฮะแต่นี่ของเรานี่กำลังโตนะฮะนะนี่ก็คือว่าดอกใหญ่อยู่นะฮะดอกใหญ่นะครับผมนะก็เหมือนที่บอกครับว่าให้ฉีดปุ๋ยบำรุงดอกครับ เวลาไปร้านเกษตรเวลาซื้อปุ๋ยบำรุงดอกนะ บอกเขาว่าครับผมนะเอาปุ๋ยที่มีตัวกลางสูงครับ ปุ๋ยเกล็ดที่มีตัวกลางสูงครับผมนะแล้วคราวนี้ครับทำให้ดอกเราใหญ่ได้ครับผมนี่ฮะกำลังมาแล้วสีอื่นกำลังมาแล้วนะเพราะว่ามันมีสองสีที่โตกว่าเพื่อนครับ สีแดงกับสีส้มนะฮะจะโตไวกว่าเพื่อนและดอกใหญ่กว่าเพื่อนครับผมนะแล้วคราวนี้ดอกอื่นก็ตามมาครับนะฮะอยู่ที่เราดูแลด้วยครับผมนะ ความสวยความงามถึงได้บังเกิดกันแบบนี้ครับผมนะใครที่สนใจคุณนายตื่นสาย สาวเชียงใหม่หรือแพรเซี่ยงไฮ้นะครับผมนะ ติดต่อตามเบอร์โทรที่นายหัวได้เลยครับนะบริการตลอด 24 ชั่วโมงครับ วันนี้นายหัวมหาชัยต้องไปแล้วครับ วันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม